สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ วันนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงความรักนะคะ เป็นแรนดอมนะคะ ใครจะเข้ามาฟังก็ได้นะคะ แล้วก็ เอ่อไม่มีไม่มีอายุนะคะ เข้ามาฟังได้ตลอดนั่นเองนะคะ โอเค อาจารย์ขอดูพลังงานดวงคุณก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไง โอเคนะคะไพ่ขึ้นแบบ ว้าวหมายเลขห้าสองใบ นะคะ เหมือนคุณ ถูกทำร้ายจิตใจอะนะในภาพนะ มีคนเนี้ยเอาน้ำแบบเทราดลงมาบนศีรษะเลยอะมันเหมือนถูก ถูก เขาเรียกว่าถูกตีที่ที่ศีรษะอย่างแรงมัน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 เจ็บมันปวดน่ะนะแล้วก็มีห้าเหรียญก็มีคนหนึ่งกำลังยืนชะเง้อเกาะขอบรั้วลวดหนามอยู่ดูเขาเล่นฟุตบอลน่ะนะมันเป็นพลังงานเหมือนกับว่า ถูกตัดความสัมพันธ์ อ่าถูกบล็อกอะไรแบบนี้เนี่ยเราเข้าไปในเกมเขาไม่ได้เราเข้าไปหาเขาไม่ได้เพราะเขาไม่เปิดประตูให้เราไม่เปิดช่องนี่คือสถานการณ์ อ่าที่คุณเป็นอยู่นะตอนนี้อ่ะโอเคเรามาดูต่อว่า พลังงานของคุณเป็นยังไงอาจารย์ขอดูพลังงานคุณก่อนนะคะ พลังงานของคุณเป็นยังไง คุณได้ไพ่ The Hangman เอ่ออาจารย์มองว่าคุณเนี่ยก็ไม่ยอมที่จะเหมือนกับ ปลดล็อกหรือถอดใจไปจากเขาได้หรอก คุณยังรอเขาอยู่ หกดาบรอการกลับมา Justice รู้สึกเศร้ารู้สึกเสียใจ เหมือนกับเขาไม่มีความยุติธรรมเขาไม่มีความ เอ่ออะไรอ่ะ ไม่ไม่เห็นถึงความดีในช่วงที่มีต่อกันน่ะเหมือนคุณก็น้อยใจอ่ะนะคะไพ่สิบดาบ คุณรู้สึกเศร้าเหงาหงอยมากพลังงานนะคะแล้วคนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นชาว ธาตุลมนะคะตุลกุมเมถุนหรืออ่า Justice คือราศีตุลนะแล้วเก้าเหรียญก็เป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรก็มี อ่านะคะ ที่เข้ามานะคะก็มีพลังงานแบบนี้แต่ณตอนนี้คุณก็ มีช่วงหนึ่งมันเจ็บปวดมากเนี่ยเราจะเห็น action ไพ่มันเหมือนถูกถูก เขาเรียกว่าถูกถูกหยามก็ได้หรืออะไรอย่างนั้นน่ะมันเป็นพลังงานแบบนั้นแต่แล้วพอเป็นเก้าเหรียญขึ้นมาเนี่ยคุณมีความรู้สึกเข้มแข็งขึ้นนะ สิบดาบเนี่ยแปลว่ามันมันก็จบเหตุการณ์ไปนะไปนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยเหมือนคุณได้คิด แล้วเริ่มที่จะมาเข้าใจบางท่านก็อาจจะ สวดมนต์ไหว้พระ ปฏิบัติธรรมเนาะไพ่ใบนี้นะเพราะว่าเป็นลักษณะคนเหมือนนอนเอกเขนก อ่านหนังสือคือจริงๆแล้วมันเหมือนผ่านความเจ็บปวดตรงจุดนั้นมาแล้วคุณได้ร้องไห้เสียใจแบบฟูมไฟหนักๆมาแล้วอ่ะแต่ตอนเนี้ย มันผ่านช่วงเหตุการณ์ที่เลวร้ายมาแล้ว นะมันผ่านมาแล้วแต่คุณตอนนี้ก็ ทำงานแบบได้ตามปกติอ่ะไม่ได้เป็นโรคซึมเศร้าอะไรเหมือนช่วงที่ผ่านมาบางคนเป็นถึงขั้นซึมเศร้านะดูพลังงานไพ่เนี่ยมันจะคิดว่าอุ้ยอยู่ไม่ได้แล้วอะไรประมาณนี้ไม่มีเขา ขาดเขาเราอยู่ไม่ได้เออพลังงานแบบติดลบมากนะคะแต่พอเป็นเก้าเหรียญกับสิบดาบสิบดาบชุดนี้สวยไม่ได้เสียหายไงคะดาบก็เนี่ยอยู่ข้างฝาผนังไม่ได้ลงมากระทบร่างกายผิวกายคุณแล้วอ่ะแล้วเป็นภาพคนกำลังนอนอ่านหนังสือนะมันจึงเป็นความหมายที่ไม่ได้รุนแรงนะมันแปลว่าเหตุการณ์มันจบแล้วคุณเริ่มจะเข้าใจชีวิตคุณเริ่มที่จะมาคิดทบทวนว่าไอเหตุการณ์ที่มันผ่านมาที่เอ่อทำร้ายจิตใจกันอย่างแรงที่เป็นเรื่องของเหมือนกันไม่ให้เกียรติกันอะไรก็แล้วแต่คุณกำลังมาคิดไงว่าสาเหตุมันจากอะไรจากตัวเราเองหรือเปล่า เป็นเพราะตัวเราไปกระตุ้นอะไรเขาหรือเปล่าเนี่ยคุณเริ่มที่จะคิด นี่คือพลังงานของคุณนะโอเคอาจารย์ก็จะมาดูพลังงานของเขาบ้างนะ คนคนนี้ พลังงานของคนคนนี้นะคะ เขาอาจจะเป็นชาวธาตุดิน พฤษภกันมังกรนะคะได้ไพ่ราชาเหรียญเด็กถือเหรียญ เขากับคุณเนี่ยนะคะบางคนก็ เป็นถึงขั้นเป็นครอบครัวแล้วนะมีลูกด้วยกันก็มีนะ เก้าถ้วยเป็นภาพผู้หญิงตั้งครรภ์มีพ่อแม่ลูกนะคะหรือก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เขาคนนี้ เคยมีครอบครัวมาก่อนเป็นพ่อม่ายก็ได้แม่ม่ายก็ได้มีลูกติดก็ได้ หรือก็อาจจะแปลเป็นรักต่างวัยก็ได้เนาะ โอเคเจ็ดเหรียญและแปดไม้นะคะเพราะฉะนั้นคนเข้าเข้ามาอาจจะเป็นชาวธาตุดินชาวธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีนชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็สามารถเป็นไปได้แบบนั้นนะคะพลังงานของคนคนนี้จริงๆแล้วอาจารย์มองว่าเขาก็ มีความเป็นตัวของตัวเองนะเขาก็มีความขี้สงสารนะเวลา ทำอะไรเนี่ย เป็นไพ่เด็กอ่ะเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจหรือ เอ่อเหมือนกับ มันเผอิญ สิ่งนั้นมันไปกระทบ นะมันเข้าเป้าเห็นไหมลูกดอกมันปาเข้าเป้า ลูกอื่นมันก็เฉียดเฉียดมีลูกหนึ่งที่มันเข้าเป้ามันก็แปลว่าเหมือนกับเขารู้แล้วล่ะเขาอะเป็นรูปหัวใจใช่ไหมทำร้ายจิตใจคุณด้วยคำพูดและการกระทำ นะ เขาเริ่มจะเข้าใจแล้ว คุณกับเขาอาจจะมีปัญหาในเรื่องราวเก่าๆเรื่องเก่าๆนะคะเจ็ดเหรียญหมายเลขเจ็ดคือดาวเสาร์ เออเก้าถ้วยดาวพระเกตอย่างเงี้ยมันจะเป็นสิ่งที่เก่าๆแล้ว เออคุณอาจจะพูดไป สะกิด ความรู้สึกอะไรบางอย่างเขานะเขาก็เลยอาจจะเหมือนกับอารมณ์เสียแล้วอาจจะ พูดอะไรไม่ทันคิดทำให้คุณเสียใจ อืมเป็นเรื่องราวแบบนั้นแต่ตอนนี้อาจารย์มองว่า คนคนนี้นะ เพจเพนโคเนี่ยคุณคิดแล้วกำลังเดินกลับมาหาคุณ นะแปดไม้เจ็ดเหรียญ ก็จะเริ่มต้นใหม่กับคุณอีกครั้งจะพูดคุยกับคุณจะปรับความเข้าใจ จะบอกว่าคุณยังอยู่ในใจเขาเสมอคุณยังมีความสำคัญอ่านี่คือ action ของเขานะ โอเคขอเปิดเพิ่มนะ แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อนะคะ เรื่องราวที่จะเกิดขึ้นเป็นยังไงต่อนะคะ ก็ยังมีความ เสียใจอยู่นะ เหมือนอาจารย์มองว่า เหมือนเป็นเรื่องของความกังวลอยู่นะว่าจะจริงหรือเปล่าที่จะเคลียร์ได้ สิ่งเก่าๆนะไอ้เก้าดาบเจ็ดดาบไม่ใช่เหมือนกับ พูดอีกอย่างทำอีกอย่างหรือเปล่านะคะเหมือนพลังงานยังไม่เกิดความมั่นใจ นะคะสี่ถ้วยยังไม่ได้ดั่งใจอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ไพ่ อืม Temperance นะคะ ห้าถ้วย อืมสถานการณ์นะอาจารย์มองว่า ความสัมพันธ์เนี่ย มันกลับมาก็จริงนะแต่มันเหมือนยังมีความลับอะไรบางอย่างที่เขาบอกคุณไม่หมด เขาพูดไม่หมด เหมือนกักมันอาจจะเหมือนคุณคงเคยได้ยินคำว่าโกหกโกหกขาวไหม คือเหมือนพูดเพื่อให้คุณสบายใจอะทำ balance เนี่ยพูดคุยกันเพื่อให้คุณ ลืมหรือ relax ผ่อนคลายได้จริงแล้วปัญหาเขายังแก้ เขาเรียกว่าปลดล็อกยังไม่ได้ แล้วคุณก็ยังมาได้รับรู้อีกว่าเขาโกหกบอกไม่ ไม่หมด ในเรื่องราวที่เป็นอยู่มันปิดบังซ่อนเร้น เออยังไปมาหาสู่กับคนนั้นอยู่ทั้งๆที่มาบอกคุณว่าเลิกแล้ว เออเคลียร์ละห้าถ้วยจบละแต่จริงแล้วยังไม่จบไงคะเพราะเป็นเจ็ดดาบอยู่ เนี่ยการลักลอบการทำอะไรลับหลังก็เป็นพลังงานแห่งความเสียใจเกิดขึ้นไม่ได้ดังใจเกิดขึ้น เรื่องราวเป็นอย่างนี้นะแล้วยังไงต่อเนี่ยแล้วจะต้อง จะต้องเลิกกันหรือว่ายังจะต้องให้โอกาสกันอยู่ไหมนะคะอาจารย์ขอเปิดไพ่เพิ่มนะ ไพ่ขึ้นสองไม้เท้านะคะ เจ็ดไม้ แปดถ้วย คือพลังงานไพ่สวยงามแล้วนะคะโอเค คือยังไงคุณก็เหมือนพลังงานเป็นคู่กันน่ะนะก็เลยยังจบไม่ได้หรอกค่ะ อ่าสองไม้นะก็คือการปรับ balance นั่นแหละการพูดคุยการส่งข่าวสารข้อมูล ถ้าเขาเหมือนคนบ้างานใช่ไหมทำงานอยู่อ่าทีนี้เขาจะมีความตั้งใจที่จะกลับมาหาคุณจริงๆกลับมาบอกรักมาให้ความสำคัญคุณถ้าคุณเป็นครอบครัวกันนะบางคนเป็นถึงมีลูกด้วยกัน อันนี้จะสำคัญมากหรือถ้าไม่เป็นอย่างนั้นที่อาจารย์บอกบางท่านอาจจะเป็นพ่อไม้ลูกติดแม่ไม้ลูกติดอย่างนั้นน่ะเขาก็จะเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดอะไรก็ตามที่เขาต้องรับผิดชอบอยู่ความผูกพันกับสิ่งเดิมเป็นยังไงเขาจะบอกทุกทุกเรื่องแบบ เอ่อแบบให้คุณรู้ให้คุณเข้าใจอธิบายทั้งหมดเลยนะหนึ่งดาบเนี่ยมันจะต้องชัดเจน นะว่าเขามีภาระอะไรอยู่บ้างเนี่ยแจกแจงเห็นเอกสารรายละเอียดไหมคะแจกแจงรายละเอียดทั้งหมดให้คุณเข้าใจนะ ให้คุณมาแบบฟังเนี่ย เหมือน ภาพเป็นความใกล้ชิดของคนสองคน เพราะฉะนั้นพวกคุณก็จะเหมือนมีความสนิทสนมความใกล้ชิดให้ความสำคัญกันมากขึ้น นะคะแล้วยังไงต่ออีกนะ คุณกับเขาเนี่ยจะมีความสุขกันมากไหมในเมื่อเริ่มเข้าใจกันแบบนี้แล้วอ่ะ ความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยกลับมาครั้งเนี้ย จะรักกันมากขึ้น จะดีมากขึ้น ใช่หรือเปล่าหรือว่าจะเป็นยังไง แน่นอนค่ะมีไพ่พระสังฆราช ก็จะแปลถึง คือเหมือนมีกฎกติกามีคำมั่นสัญญามี ความรับผิดชอบมีคุณธรรมจริยธรรมอ่ะอันนี้มาเต็มเลยคือดาวพฤหัสนะ ความรักยกย่องเชิดชูเนี่ยรักจริงเติมเต็มความรักนะคะ แล้วก็จะรักตลอดไปนะคะประคับประคองความสัมพันธ์การพูดคุยที่แบบ ไม่ก้าวร้าวมีการแบบ balance มีมีความโอนอ่อนผ่อนตามนะคะไพ่สองเหรียญ และเขายืนอยู่เลขแปด infinity แล้วเขาหมุนเหรียญ แสดงว่าเขาคนนี้ จะพยายามทำให้คุณเนี่ยมีความสุขและเข้าใจเขามากที่สุด เขาจะมีความรู้สึกเขาอยากเข้าหาและให้ ความสำคัญกับคุณเห็นไหมคะเขาถือดอกไม้อยู่ในมือน่ะถือถ้วยอยู่ในมือ เขาจะแสดงความรักกับคุณเรื่องราวต่างๆเขาจะบอกเลยว่า มันจะไม่มีอุปสรรคเพราะมันจบแล้วจริงๆในเรื่องราวเก่าๆของเขานะคะดูหลังไพ่อีกครั้งเห็นไหมคะคุณจะมีความสุขอย่างมาก เป็นภาพคนกระโดดตัวลอยเลยอ่ะ เออ คือมันสุขจริงๆนี่ก็คือเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะ อาจารย์ขอไพ่คำแนะนำหรือเป็นไพ่สรุป อีกครั้งนะคะ อาจารย์จำชื่อชุดไพ่ไม่ได้ ขอเปิดไปเลยก็แล้วกันนะ ไพ่บอกว่ายังไง เห็นไหมคะ บอกว่า คืออันนี้คล้ายๆไพ่ทำมาแล้วนะคะ แต่ไพ่บอกว่าความอดทนจะทำให้คุณเหมือนกับได้รับความสำเร็จนั้นนะคะ นางฟ้าเทวดาเนี่ยนะ เหมือนการใช้ เหมือนเขาเรียกว่าใช้สติปัญญาหรือกลยุทธ์ก็ได้ ในการใช้ชีวิตร่วมกันเนี่ยมันต้องมีความอดทนแล้วก็ใช้สติปัญญาใช้ความเข้าอกเข้าใจอย่างมากนะคะไพ่จะบอกอย่างนั้น แล้วพวกคุณจะมีความสุขเดอะซันนะคะจากการที่เราไม่ใช้ความรุนแรงไงเราใช้ความเขาเรียกว่าความอ่อนโยนเข้าหากันและมีความอดทนต่ออีกฝ่ายในสิ่งที่อีกฝ่ายอาจจะไม่ไม่เอ่อไม่ชอบไม่พึงปรารถนาบางครั้งบางคราวนะคะแล้วจากนั้นพวกคุณจะอยู่แบบสมบูรณ์มาก คอโนโคเปียแปลว่าความอุดมสมบูรณ์เนี่ยไพ่บอกเลยว่าพวกคุณจะมีความสุขนะคะขอให้เปิดรับพลังงานในความสุขนี้กันเต็มที่เลยนะคะอาจารย์ก็ขออวยพรให้พลังงานนี้จงเป็นของทุกท่านที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะและอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดแชร์ออกไปเพื่อเป็นการเปิดดวงคุณด้วยนะคะและเข้ามาฟังบ่อยๆได้เพื่อเกิดความสำเร็จได้เร็วขึ้นและอยู่ตลอดไปได้นะคะ Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปของอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ